สวัสดีจ้า ไปค่ะ นี่จะพาไป เบิ่ง กุ้งฝอยในบ่อนะคะ แม่สุสิพาไปเบิ่งกุ้งฝอยในบ่อ ไปค่ะ อันนี้เป็นบ่อปลาดุก อันนี้ปลาดุกของแม่สุจ้า เห็นบ่ทุกคนน่าเห็นบ่ จ้ะอันนี้เป็นบ่อปลาดุกเนาะค่ะเนาะ พามาเบิ่งน้องๆยามคืน อันนี้แม่สุสิ พาไปดูกุ้งฝอยที่แม่สุได้ปล่อยไว้ในบ่อ หอยขมนะคะ ปล่อยเล่นในบ่อหอยขม อันนี้บ่อปลาดุกของแม่สุเอง นี่ค่ะ โอ้เขาออกมาเล่นกัน ไปค่ะ ไปเบิ่ง ไปแอบดูกุ้งฝอยกันมาจะเห็นบ่น้องสิขึ้นมากันบ่ น้องจะขึ้นมากันไหม ดูไหมคะ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง จากที่แม่สุให้อาหารลงไปนะคะ แม่สุจะพามาเบิ่งว่า เขาจะมากินอาหารบ่ ไปค่ะ ไปดูกัน สิเห็นบ่น้อ อ๋อสิเห็นบ่เบิ่งเด้อเดี๋ยวแม่สุสิเปิด ตรงแม่สุให้อาหารเบิ่งกันเด้อ ขออภัยนะคะมืดจักหน่อย แป๊บนึงนะคะ เปิดสแลมก่อน วันนี้มืด ก่อน ต้องใส่ไฟสายแยงนะจ๊ะ ใช้ไฟสายส่องดู นะคะ เห็นอยู่พี่น้อง อยากจะให้พี่น้องเบิ่งนะคะเนาะ พี่น้องอาจจะไม่เห็นนะคะเนาะ เห็นนะบ่ ไม่เคยเห็นเนาะค่ะเนาะ เคยเห็นนะคะ มืด หน่อยอัปเดตของ กุ้งฝอย สิพามาเบิ่ง เขาออกมากินเนี่ยอันนี้หอยค่ะ อันนี้หอยขม นี่บอกหอยขมค่ะโอ้ยหอยขมแม่สุ เต็มเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ โอ้ยมืดแน่จังน้อยนะคะเนาะมือนี้มืดนะคะ อันนี้แม่สุมาอัปเดตในเบื้องว่าหลังจากที่แม่สุปล่อยกุ้งปล่อยลงไปแล้ว แม่สุให้อาหารค่ะ อาหารน้องๆเพิ่น ว่าเพิ่นจะออกมากินบ่ ออกมาอยู่ค่ะนี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นกุ้งได้บ่ค่ะ เห็นกุ้งแม่สุบ่ค่ะ อ้าย ออกมากินอาหารอยู่ค่ะ เห็นบ่ อาจจะมืดนะคะเนาะ นั่นค่ะ กุ้งฝอยของแม่สุนะคะเนาะ พามาอัปเดตเบิ่งกุ้งฝอย พามาดูกุ้งฝอยในบ่อหอยขมนะคะ นี่เขาก็ออกมากินอาหาร จากที่แม่สุได้ปล่อยลงในบ่อหอยขม พร้อมๆ บ่อหอยขมนะคะเนาะ ที่ได้น้องๆ เขาก็ออกมากินอาหารกันอยู่ค่ะ อาจจะบ่เห็นชัดนะคะเนาะ เอาไว้รอบหน้าแล้วแม่สุสิพามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง อัปเดตเรื่อยๆ นะคะเด้อ ค่ะ นี่ก็มีค่ะ นี่แม่สุสิวางอาหารเป็นจุดเป็นจุดอะค่ะ <laughs> เราบ่ค่อย บ่เห็นไฟเขาก็เข้าไปถอยเข้าไปนะคะ อันนี้หอยขมค่ะ หอยขม ที่หอยขมเพิ่นอยู่ เยอะเลยค่ะ จ้ะ หอยขมแม่สุ อันนี้ก็คือ กุ้งฝอยค่ะ นี่กุ้งแม่สุให้อาหารไปเป็นจุดค่ะ จะแยงเบิ่งตามจุดที่แม่สุใส่อาหารค่ะ อันนี้บ่อเก่าล่ะค่ะ บ่อหอยขม แต่ว่าแม่สุเอากุ้งฝอยลง ก็เลยมาอัปเดตพามาเบิ่งว่าที่หลังจากที่แม่สุปล่อยได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว แม่สุเพิ่งจะให้อาหารค่ะ เพิ่งจะให้อาหารกุ้ง ให้อาหารกุ้งฝอยค่ะ เดี๋ยวสูตรอาหารกุ้งฝอย เดี๋ยวแม่สุสิได้มาอัปเดตให้อีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้แม่สุก็ลาไปก่อน ฝาก ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามให้แม่สุแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ